DominikSzoboszlai คือหนึ่งใน key man สำคัญที่พาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ทับสองพันยี่สิบห้า และแม้การมาของ FlorianWirtz จะสร้างความตื่นเต้น แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า Szoboszlai จะถูกลดบทบาท ตรงกันข้าม เขายังมีศักยภาพอีกมาก และสามารถทำงานร่วมกันในระบบของ ArneSlot ได้อย่างลงตัว ในวัยเพียง ยี่สิบสี่ ปี Szoboszlai ยังมีพื้นที่ให้พัฒนาอีกมาก โดยฤดูกาลที่ผ่านมา เขาลงตัวจริงไป สี่สิบ นัด รวมทุกรายการ ยิง แปด ประตูและจ่าย แปด แอสซิสต์ ได้เรตติ้งเฉลี่ย เจ็ดจุดแปด จากบทบาทที่หลากหลายทั้งในเกมรุกและรับ แม้เขาเริ่มต้นในยุคของคล็อปโดยภาพลักษณ์ของนักเตะสายสร้างสรรค์ ทักษะจัดจ้าน ยิงไกลได้เฉียบขาด แต่สิ่งที่เขาแสดงให้เห็นภายใต้ระบบของสล็อตคือ ความอึดและการเพรสซิ่งระดับสูง จนคล็อปถึงกับบอกว่าเขาคือผู้เล่นที่เพรสดีที่สุดในยุโรปตอนนี้ การทำงานหนักของเขาโดยไม่ครองบอลช่วยให้ซาร่าเล่นได้ง่ายขึ้น และเปิดโอกาสให้แบ็คขวาดันสูงแบบไร้กังวล ซึ่งจะสำคัญมากขึ้นในฤดูกาลหน้า เมื่อเจเรมีฟริมปองเข้ามาเป็นตัวเลือกใหม่ แม้จำนวนประตูและแอสซิสต์ของเขาจะยังไม่ถึงเลข สิบ หลัก แต่มีสัญญาณชัดเจนจากแผนที่การยิง หรือ shot map ว่าเขาได้ยิงจากระยะที่ใกล้ขึ้น และมี เอ็กซ์ จี หรือ Expected Goals ที่สูงขึ้นในปีล่าสุด แสดงให้เห็นว่ามีแนวโน้มจะเพิ่มผลงานในแดนหน้าได้ แล้วการมาของเวิร์ตจะกระทบหรือไม่ บางฝ่ายเชื่อว่าเวิร์ตอาจมาเป็นเบอร์ สิบ ตัวหลัก แต่อันที่จริงแล้วระบบของสล็อตมีความยืดหยุ่นสูง Szoboszlai สามารถขยับไปเล่นฝั่งขวาในแดนกลาง สามารถแชร์ตำแหน่งกับเวิร์ตที่อาจรับบท False Nine หรือเบอร์ สิบ ฝั่งซ้ายก็ยังได้ นอกจากนี้เขาอาจถูกถอยไปเล่นเป็นมิดฟิลด์หมายเลข แปด แบบที่แม็คคาลิสเตอร์เคยเล่น ซึ่งจะทำให้เวิร์ตรับบทเบอร์ สิบ เต็มตัว เป็นการออกแบบแผน Double Ten ที่ทีมสามารถหมุนเวียนได้ สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือ Szoboszlai เริ่มแผ่วปลายซีซั่นอีกครั้ง เหมือนฤดูกาลก่อนหน้า ดังนั้นการมีตัวเลือกอย่างเวิร์ตไม่ใช่การลดค่าของเขา แต่เป็นการกระจายภาระและทำให้ทีมแข็งแกร่งตลอดฤดูกาล โมเมนต์ที่ดีที่สุด ยิงใส่แมนซิตี้เป็นประตูที่ สอง หลังแอสซิสต์ให้ซาร่าไปก่อน โมเมนต์ที่แย่ที่สุด ไม่ยอมยิงเองตอนหลุดเดี่ยวกับวิลล่า แต่เลือกจ่ายให้ดาวิดนูเยส บทบาทซีซั่นหน้า น่าจะถูก rotation มากขึ้น และมีโอกาสได้เล่นลึกลงมาในบทบาทเบอร์ แปด